สวัสดีครับผม วันนี้ ตอนเช้าๆครับ มารดน้ำทุเรียน เหมือนเดิมครับ แต่ หลังจาก ช่วงที่แล้ว ดอกทุเรียน เป็นระยะกำไรครับ ประมาณ 6-7 วันครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของ ระยะดอกขาวแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็บางช่อก็ จะมีดอกบานร่วมด้วยครับ เพราะ ในช่อมันอาจจะมาก่อนและมาหลัง แต่ตอนนี้กำลังจะเริ่ม แตกนะเห็นไหม นี่ครับ ฟังครับ นี่ครับเริ่มแตกแล้วก็นี่ดอกขาว ก็ ดูท่าแล้ว ไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนแล้วครับ รุ่นนี้ก็น่าจะบาน ทั้งหมดครับ ดูฝั่งนี้ชัดเลยครับ นี่ครับ ระยะดอกขาวครับ ดูโคนครับ ดอก ร่วงเต็มโคนเลยครับ เดี๋ยวเดินไปดู ต้นอื่นกันบ้างครับ ต้นนี้ ยังไม่มีดอกขาวครับยังเป็นกำไรอยู่ ครับ ตูดแหลมๆไม่น่าเกิน 3-4 วันครับ เข้าไปดู ต้นนี้นะ ต้นนี้ไม่ออกครับ แต่ฝั่งนี้ด้วยครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ออก ต้นนี้ก็ เริ่มแล้วครับ ช่อแรก ข้างบน ไม่มีครับ มีแต่กำไรส่วนมาก เนี่ยบานแล้ว แต่กลิ่นดอกทุเรียนนี้ จะหอมมากเลยนะ ถ้าดอกใกล้จะบาน จะมีกลิ่น <coughs> นี่ครับ ต้นใหญ่ นี่ครับ ต้นนี้น่าจะออกก่อนนะ กลิ่นหอมมากเลยครับ ดูครับ ดูช่อนี้ครับ บานหมดแล้วครับ แล้วก็จะมี ผึ้งครับ <coughs> เขาจะมาดูดน้ำหวานของเกสรนะ เขาจะมาช่วยผสมเกสรด้วยฮะ แต่มีไม่เยอะครับตัวสองตัว นี่ฮะดอกขาวแล้วก็บานร่วงแล้ว เดินดูเรื่อยๆครับ นี่ครับ บานหมดแล้วข้างบนนะ เหลือไม่กี่ช่อครับที่ยังไม่บาน ประมาณสัก 50% ได้ฮะ ดูครับ <coughs> รอย น้ำหวานน้ำค้างที่ร่วงลงมา นี่ครับ ดอกทุเรียน บานแล้ว เริ่มแล้วครับ ช่วงนี้ก็ต้อง ดูแลกันหน่อยครับ พอหางแย้ ไม่ก็ต้องใส่ปุ๋ย ฉีดยา <coughs> เพื่อที่จะไม่ให้ขั้วมัน หลุดร่วงแล้ว ต้นนี้ครับ ต้นนี้คือ บานครับร่วง กลิ่นหอมมากเลยครับ นี่ครับ ดอกขาว นี่ก็เริ่มตูดแตกแล้ว อันนี้บานแล้ว อันนี้น่าจะมาก่อน เดี๋ยวครับ เขี่ยดอกให้ดูครับ เดี๋ยวไปดู ต้นต่อไปครับ ต้นนี้ ไม่เท่าไหร่ครับมีไม่กี่ช่อ ช่อเดียวเนี่ย น่าจะอีกสัก 2-3 วันครับช่อนี้ การให้น้ำก็เหมือนเดิมครับผม ครึ่งชั่วโมง ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ตอนนี้ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ คือฝั่งนู้นจะบานก่อน นี้มี ช่อเดียว ยังไม่เยอะมาก ช่วงนี้ก็น่าจะยังครับ น่าจะอีกสองโอ้มีแล้วครับ นี่ครับ เริ่มแล้ว ข้างบน ก็ประมาณนี้ครับ ช่วงระยะดอกขาวแล้วก็ดอกบาน ก็น่าจะบาน ไม่เกินสิ้นเดือนนี้น่าจะบานหมดครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ